มาลุ้นกันต่อค่ะ แนวทางลุ้นแนวทางเนาะ อย่างพี่ว่าแหละลุ้นกันสนุกสนุกเนาะ นะคะน้องๆที่ข้างบนนะพี่เขียนผิดนะ อืมไปเขียนอะไรอย่างนั้นนะ นะ นะคะนะคะ แค่แนวทางแค่แนวทาง ลุ้นกันสนุกสนุกสนานนะคะน้องๆเนาะ เราไม่ต้องจริงจังกับมันหรอก ใช่ว่าจะเข้าทุกหุ้นทุกหวยที่ไหนเนาะ ถ้าเราไม่แค่ลุ้นมันก็แย่เนาะ เสียตังค์หมดตังค์ไม่ต้องไปเล่นนะคะน้องๆนะแค่แนวทางนะ เรา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชม วันนี้มีเยอะมีให้ลุ้นเยอะเลย เมื่อวานพี่เหนื่อยพี่ทำไม่ไหวเอาชุดรวมไปลุ้นนะโห ก็เข้าเยอะเหมือนกันนะ เออ แต่ฮานอยไม่ต้องพูดถึงแตกสามตัวสองสองรอบ นะ อันนี้ก็ ขอให้ลุ้นกันสนุกสนุกขอให้แตกนะเนี่ยนะ สามตัวสามตัวก็นานแล้วนะไม่ไม่ค่อยเห็นแต่ชุดรวมไม่แตกเยอะนะ ที่พี่เห็นเนาะ สามตัวเนาะชุดรวมของเราเนาะ เข้าเยอะเนาะ เราก็ได้แต่เฮตฮา เนาะ ลุ้นไปแค่สนุกสนุกนะคะน้องๆอืม ลุ้นกันเพลินเพลิน ลาวพัฒนาของเราพี่ก็ลงให้นี่นะ ลองดูไปลุ้นดูว่าจะเข้าไหม นะ สนุกแน่พรุ่งนี้ เยอะแยะเลยมีให้ลุ้นเนาะ ลาวพัฒนาก็มีให้ลุ้นด้วย นะ พรุ่งนี้พี่ทำงานคงไม่มีเวลาหรอกไม่มีเวลามาลุ้นด้วยหรอกมั้งคิดว่านะ อืม ก็ยังชั่วแล้วตานะแต่ตอนกลางคืนน่ะ มันจะไอ้นี่ มันจะปวดหน่อยตอนกลางคืนนะ ตอนกลางคืนแน่นอน อืม แต่ก็พอไอ้นั่นได้พรุ่งนี้ลองไปทำงานอีกดูถ้าไม่มีอะไรนั่นเนาะ เออ กลัวเราไอ้นี่สิ แต่พี่ก็ตรวจตรวจตรวจโควิดแล้วนะเขายังไม่นั่น นะเขายังไม่ส่งหมอยังไม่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 ส่งไอ้นั่นมา อืมว่าว่าเป็นอะไรไหม นะ เอาประมาณนี้กันแล้วกันนะคะขอให้ลุ้นกันสนุกสนุกนะคะกับแนวทางของเรานะคะ เข้ามั่งหลุดมั่งเป็นเรื่องธรรมดานะ ของการ ให้แนวทางเนาะ แบ่งปันแนวทางกันไปลุ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะเจอกันค่ะพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ